อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาเล่นลูกซอง อืมท่าทางจะมัน ผมส่วนผมก็ ลูกซองควงครับ เก่งที่สุดของผมแล้ว ก็ฝ่ายน้ำเงินนำอยู่นะครับจะชนะฝ่ายน้ำเงินให้ได้นะครับคือการเล่นโปรนะ เออ เก่ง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  มาเลยมาเลย เฮ้ยเห็นทางนู้น สัตว์หลังดูหลังดิ ไอ้ควายยิง ยิงเออสวยสวยตรงนี้ตรงนี้ข้างล่างนี่ อือ มา เอาแล้วจะล็อก โอ้โหดู ลายไทยนะครับ สวยไหมครับ นี่ขวาน ทิ้งแม่งเลย เอายิงปึ้งระเบิด ก็จะใช้วิธีการล็อกให้ดูนะ
อุ้ย หัวแตก
Double tap. Three men down! I repeat, three men down!
อืม ไอโฟน สวยมาก
Bomb has been planted.
อืม เหลือกี่คนวะเนี่ย อืม นี่มาโชว์โชว์โหดขวานครับ เหลือตัวหนึ่ง โอ้ช้าช้าโอ้ ตายก่อนนะ ชนะให้ได้ ดู มามาเริ่มกันเลยมาเริ่มกันเลย เนี่ยเห็นเห็นตรงนี้ไหมครับนี่ ถ้าผมล็อกก็โดนตัว อ่ะ จะลุยแล้วนะ เดี๋ยวจะลุยแล้วนะ ไปทางนี้ดีกว่าไม่มีใครดี อืม หนึ่งนัดหนึ่งตัวนะไปละ สองใครไม่เอา ข้าชอบลูกสองควง วางระเบิดละ
Bomb has been planted.
Three men down! I repeat, three men down!
อืม จะชนะไหมเนี่ยรีบๆวิ่ง แพ้ชนะเอ้ยยาชนะอยู่ครับ เย่
Bomb exploded.
ชนะ เย่ ชนะแล้ว
Mission success.
อ่ะ ก็จะมาโชว์อีกแค่รอบเดียวก็จะมาโชว์ นะมาโชว์อีกแค่รอบเดียวก็พอ ไปแล้วเด้อวางระเบิดแล้วเด้อ วางระเบิดแล้วนะ รีบมาเร็ว นี่โชว์โหดนะ อ๋อยิ่งได้โชว์โหด
Bomb exploded.
อืม อ่า จบคลิปแค่นี้ได้ไหมอ๋อ
Mission success.
ให้ดูอีกตาหนึ่งก็ได้
Okay, let's go.
มาเลยเจาะดี ดับเบิลแพ้ อืมระเบิด พุ่งออกมาได้ไงวะ อืมเยอะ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 จุงเบย ไปละ มาแล้ว เต็มตัวครับ ไป วางระเบิดแล้ว
Bomb has been planted. Helmet protection.
อ่าก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย